เขาบอกว่าที่พวกผมเห็นนั้นมันหิ่งห้อย โธ่ท่านครับ ถ้าหิ่งห้อยนะ มันก็คงตัวเต้าแมว ที่โตเต็มวัยอะครับ โอ้โห สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ เรื่องเล่าคนชาวสวนเป็นเรื่องราวของแสงปริศนาอีกแล้วครับ แต่มันเกี่ยวอะไรกับหิ่งห้อย เดี๋ยวมาฟังครับ จริงๆผมว่าคลิปวันนี้ก็31นะครับ มันเป็นวันอะไร ของฝรั่งเขานะ วันฮาโลวีน <laughs> ก็ถือว่าเป็นวันเรื่องผีของฝรั่งนะ ทีนี้เรามาดูนะฮาโลวีนเมืองไทยกันหน่อยนะครับ คือที่ผมพูดถึงแสงหิ่งห้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นหิ่งห้อยหรือว่าอะไรเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันนะที่ใต้คลิปนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องฟังก่อนนะครับ เรื่องนี้นะเกิดกับผมแล้วก็เพื่อนอีก3คนนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อราวสักประมาณ 2538 39 ประมาณนั้นแหละครับ มันเป็นยุคที่ ซีดีนะครับ เข้ามา <laughs> เครื่องเล่นซีดีแถวบ้านผมนะ เนี่ยแต่คนรุ่นผมเนี่ยก็คงเคยได้เช่าแผ่นนะครับ คือเรื่องมันเกิดนะครับ วันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูฝนครับ พอถึงเวลานะผมก็กับพรรคพวกนะพรรคพวกผมเนี่ยมันมีกระหน่ำอยู่นะครับ คือที่เรียกว่ากองซีนั่นแหละครับ พอฝนตกตอนเย็นๆก็ไปนั่งกันนะไปนั่งสวนเสอากันภาษาวัยรุ่นนะครับ ทีนี้ก็นั่งพูดคุยกันนะบอกจะวุ่นกันไปเช่าหนังนะครับนะเมื่อก่อนเนี่ยนะถ้าเป็นหนังเป็นอะไรต้องไปเช่านะไปเช่าแผ่นมาแล้วก็มาเปิด ทีนี้เพื่อนผมมันก็ได้ดาวนะดาวเครื่องเล่นซีดีแล้วก็ทีวีใหม่นะครับ เราก็ไปนั่งกัน จากนั้นก็ตกลงกันว่าจะหุ้นกันไปเช่าหนังนะครับ ก็ไปกันครับ ตอนนั้นก็ราวสักประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ หรือถ้าเป็นภาษาใต้ก็บอกตีเจ็ดตีเจ็ดวัวกำนะครับ ตีเบนะครับตีเบคนใต้นี่ตีเบใจป่าได้ตีเบที่มอกัน <laughs> ก็คือเราไปเช่าแผ่นหนังกันครับ ซึ่งร้านให้เช่าแผ่นหนังเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านผมไปประมาณ 15-16 กิโลนะครับ ก็คือมันอยู่ในตัวอำเภอครับ ไปถึงร้านให้เช่าแผ่นซีดีเนี่ย ก็เลือกแผ่นกันนะครับ นะถ้าใครอยู่ในยุคนั้นเนี่ยก็คงจะเคยได้เช่าหนังนะ ทางร้านบอกว่าถ้าเป็นหนังใหม่เนี่ยก็ แผ่นละ30นะเรื่องหนึ่ง30แต่เป็นหนังเขาก็20นะ ทีนี้ใหม่เก่าไม่รู้ครับ ทางร้านบอกอันเนี้ยใหม่แล้วก็ใหม่นะ คือส่วนใหญ่พวกผมเนี่ยจะชอบหนังสงครามกันนะครับ ชอบดูหนังสงคราม สงครามใช้แบบมีระเบิดมีอะไรอย่างเนี้ยครับนะ ที่ผมพูดอย่างนี้ว่าสงครามมันต้องใช้ระเบิดใช้ปืนอยู่แล้ว แต่มันมีหนังสงคราม ชนิดที่ ไม่ใช้ปืนแต่ใช้อาวุธลับด้วยครับโอ้ย
Oh no.
นะหนังสงครามเงียบนะเวลาเปิดต้องรีดเสียงนะ ตามภาษาวัยรุ่นครับนะ พูดอย่างนี้เลยหลายคนเข้าใจเลยหนังสงครามอะไรนะ อันนั้นเป็นประมาณ 40-50 นะ นี่ครับ พอได้เป็น เรียบร้อยนะ เราก็ขี่รถกลับมาตอนนั้นจะ 2 ทุ่มแล้วนะหรือว่าตี 8ขี่รถ มาถึงระหว่างทางครับ ฝนมันเกิดตก นะ เมื่อก่อนมันก็ตกปล่อยๆปริบๆอยู่แหละแต่ พอขาที่เรากลับเนี่ย มันตกหนักครับเราก็ต้องแวะ ตรงนั้นมันเป็นศาลา ที่อยู่หน้าโรงเรียนนะครับ ซึ่งพี่น้องครับ สมัยก่อนนะ ไฟส่องสว่าง ตามสี่แยกเอ่ยหรือว่าตามหน้าโรงเรียนสถานที่ราชการเนี่ย ยังไม่มีนะ <laughs> ถือว่ายังไม่มีนะ ไฟแถวบ้านของคนก็เหมือนกันครับ บ้านผู้คนเนี่ยเขาก็จะไม่เปิดกันนะ เขาก็จะปิดไฟกันซึ่งอันนี้มันก็มืดนะครับ เราก็แวะ เพื่อหลบฝน หลังจากที่เราไปนั่งอยู่ที่ศาลาได้สักแป๊บหนึ่ง เพื่อนผมเนี่ย ก็เหลือบไปเห็นแสงไฟบางอย่างนะครับ ทีนี้เพื่อนก็บอกไม่รู้ใครมา หากบหาเขียดหรือว่ามาโลกอะไรนะเพราะว่าฝนมันตกนะ ซึ่งอาจจะมีสายห้วยสายอะไรอยู่นะ ซึ่งเห็นแสงไฟวับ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 อยู่นะครับ ก็คิดว่าเป็นคนมาหาของหาอะไรอย่างเนี้ยนะก็ไม่สนใจ แต่ทีนี้เพื่อนอีกคนหนึ่งมันบอกเฮ้ย นะมันไม่ใช่ตะเกียง แบบสปอตไลท์นะ คือยังไงพี่น้องครับ ถ้ามันเป็นสปอตไลท์เนี่ย นะยังไงเราก็เห็นปั๊บมันก็รู้ใช่ไหมสปอตไลท์ถ้ามีคนกลวมนะที่หัวแล้วก็ เดินหันไปหันมาอย่างนี้มันก็จะมีลำแสงนะ หันไปทางไหนลำแสงมันก็ส่องไปทางนั้นถูกไหมครับ แต่นี่มันไม่ใช่ครับ เพื่อนอีกคนผมสะกิดเฮ้ย มันบอกกูว่ามันไม่ใช่ แสงสปอตไลท์นะเว้ย คือความสว่างของมันเนี่ย มันไม่ได้สว่างจ้านะ แล้วก็แสงนะพอเราสังเกตนะทีนี้พอมีเพื่อน มันบอกเราก็ทีนี้เราก็ตั้งใจดูนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ใช่แสงสปอตไลท์จริงๆครับ นะ มันเป็นแสงสีเขียวอ่อนนะครับ ที่เรามองนะสีเขียวอ่อน และทีนี้ความสว่างของมันเนี่ยคือมันสว่างออกกว้างอ่ะเป็นวงกว้างอ่ะนะซึ่งถ้าเป็นสปอตไลท์มันต้อง เป็นลำแสงถูกไหมครับ ทีนี้ว่าโอ้มันไม่ใช่หรือเคยมาทำอะไรนะเราก็ยืนมองกันนะครับ เนี่ยถ้าเป็นสมัยนี้หลายคนอาจจะคิดไปถึงว่าเป็นโดรนหรือเปล่านะเป็นอะไร <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยครับโดรนเนี่ย ขนาดไฟฟ้าเพิ่งจะเข้า นะยังใช้ซีดีดูแผ่นหนังกันอยู่นะครับโทรศัพท์ยังไม่มี <laughs> หลังจากนั้นมาไม่นานก็มีโทรศัพท์ประมาณปี 40 นะ40 กว่าๆ 2540 กว่าๆแล้วถึงจะมีโทรศัพท์ นะแล้วก็แบบจอขาวดำด้วย <laughs> อะไรรุ่นเซเมนโอ้โหนะ อันนั้นไม่ต้องพูดถึงโดรนไม่ใช่แน่นอนนะครับแต่แสงของมันอ่ะ มันก็ไม่ได้แสงนะมันไม่ได้จ้าแบบสปอตไลท์นะ พอมันวาบเนี่ย มันก็จะ เป็นวงกว้างนะครับ แสงมันจะออกไปทั่วทุกทิศทุกทางนะเหมือนกับมีบางอย่างมันลอยอยู่นึกออกไหมครับแล้วก็มีแสงวาบอย่างนี้ คือแสงมันให้นึกถึงแสงหิ่งห้อยนั่นแหละครับ แต่หิ่งห้อยอ่ะ มันตัวแค่ นิ้วเองนะแต่อันนี้แสงมันใหญ่ ก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าเป็นหิ่งห้อยตัวนั้นมันก็ต้องตัวเต้าแมวแล้วล่ะครับ <laughs> ตัวมันต้องใหญ่เพราะแสงมันกว้างอะนะ แสงมัน ทีนี้พวกผมก็ยืนมองนะ ยืนมองนะเพื่อพินิจพิจารณาดูว่า ตกลงมันคืออะไรกันแน่นะครับ คือ พอเรามั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่แสง สปอตไลท์ที่มีใครมาสวมหัวแล้วก็พามาเดินหาโลกกบโลกเกียรติอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แล้วแน่นอนนะครับ นั่น และทีนี้ พอเรายิ่งมองยิ่งนั่งมองกันนะมันก็ใจเลยว่าการเคลื่อนไหวของเจ้าแสงนั้นอ่ะ มันเหมือนมันลอยอยู่เหมือนมันลอยอยู่อย่างนั้นแหละอยู่เป็นวงกลมอย่างนั้นแหละ จะลอยไปลอยมาอยู่ ซึ่งระยะที่พวกผมนั่งอยู่นะเพราะ ไอ้เจ้าแสงนั้นนะมันลอยอยู่ในสวนยางนะเพราะว่าฝั่ง ศาลาที่ผมนั่งเนี่ยมันเป็นริมถนนหน้าโรงเรียนนะ แล้วริมถนนอีกฝั่งหนึ่งมันก็เป็นสวนยาง แล้วแสงนั้นนะมันก็อยู่ในสวนยางสักประมาณ30 เมตรได้นะครับที่เรามองเห็นนะครับ จากนั้นเราก็นั่งมองกันมองมองมอง มันเป็นไงครับคือหนึ่งเราไม่รู้จักแสงนั้นนะมันไม่รู้มันบอกไม่ถูก นะครับว่ามันเป็นแสงอะไรนะครับนั่นหนึ่งเลยนะ ทีนี้นะโดยธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับ ห <laughs> รือว่าสิ่งมีชีวิตใดก็แล้วแต่ ถ้าระบบ นะมันบอกเราว่าสิ่งนั้นเราไม่รู้จัก เราไม่คุ้น ความกลัวมันก็เกิดครับ มันเป็นนกลไกธรรมชาตินะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยรู้สึกกลัวกับสิ่งนั้นแล้วก็ ถอยห่างออกไปนะครับ ทีนี้พวกผมก็นั่งดูทีนี้เริ่มกลัวแล้วครับนะเพราะว่า มันชักจะไม่คุ้นกับสิ่งที่เราเห็น เริ่มกลัวแล้วทีนี้ เพื่อนผมก็สะกิด ตามผมว่า รู้ไหมว่าอะไร ผมก็บอกไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ก็ยืนมองครับ คือ พอเรายืนอยู่เรายืนมองอยู่สักพักนะครับ คือแสงนั่นนะเรายืนมองแสงนั่นนะอยู่สักประมาณสัก10 กว่านาทีนะ แล้วทีนี้ครับความรู้สึกว่ามันเนี่ย มันจะลอยมาทางเรานะครับ ความสูงของมันก็ระดับคนนี่แหละครับระดับที่คนเดินนี่แหละ แล้วมันก็เหมือนกับว่าแสงนั่นนะมันเข้ามาหาเรา ถึงระดับที่ว่าตอนแสงที่มันวาบนะ ถึงกับมองเห็นต้นยางเลยนะครับมองเห็นเลยต้นยางนะจากแสงนั่นนะ แต่มันเป็นแสงสีเขียวเขียวอ่อนๆเย็นตานะมันเป็นแสงที่เย็นตา นะแต่มันไม่ได้สว่างจ้าเหมือนสปอตไลท์นะ นั่นแหละครับ หลังจากที่แสงนั่นนะมันเริ่มเข้ามานะรู้สึกว่ามันเข้ามาใกล้เรา ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อนผมบอกเฮ้ย กูไม่ใช่เรื่องดีแล้วแน่ ก็รีบนะทีนี้นะความอย่างที่ผมบอกครับนะ ระบบ ของ <laughs> ธรรมชาติของมนุษย์นะ พอเราตัดสินว่ามันสิ่งนี้มันไม่ใช่แล้วนะก็รีบ บึ่งเลยนะครับวิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์นะ คือยังครับถ้ามอเตอร์ไซค์สตาร์ทไม่ติด แบบตีเดียวติดอ่ะนะ เรียบร้อยครับได้ทิ้งมอเตอร์ไซค์แน่ <laughs> เราวิ่งนะครับแต่มอเตอร์ไซค์ก็สตาร์ทติด นะบิดกันมาเลยนะครับทีนี้นะ จากนั้นเราก็มานั่ง ปรึกษากันว่า เอ๊ะไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันคืออะไร โอ้โห จักจะมืด <laughs> ยิ่งวันฮาโลวีนอยู่ด้วยโอ้ย ทีนี้พวกผมก็มานั่งพูดคุยกันนะแล้วก็เล่าให้ เพื่อนๆคนอื่นฟังหรือว่าพี่ๆน้าๆฟังนะครับ เขาก็บอกว่า คือเขาไม่ค่อยเชื่อนะในสิ่งที่เราพูด คือเขาก็คิดว่าเราเห็นแสงสปอตไลท์นั่นแหละ ไม่รู้ใครมาทำอะไรนะฮะ แต่เราบอกไม่ใช่ ยังไงมันก็ไม่ใช่ ทีนี้ ก็มีคุณลุงนะลุงป้าบอกนะพวกเองคงจะเห็นหิ่งห้อยนะ <laughs> นะถ้าเป็นสมัยนี้ก็ โยนไปใส่อะไร หลอน <laughs> หลอนแน่นะ แล้วเมื่อก่อนนะไอ้พวกยาบงยาบ้ามยังไม่มีนะสมัยนั้นนะยาบ้ามยังไม่เข้าถึงชนบทนะครับ อย่างสุดๆแล้วก็กัญชานะครับนะแต่นั้นแต่พวกเราไม่นะพวกเราไม่ ได้แต่ต้องของอย่างนั้นนะอย่างดีก็พวกเหล้าพวกเบียร์แหละครับนะ แต่คืนนั้นเราไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์อะไรไปนะครับ เราก็จะไปเช่าหนังมาดู ทีนี้มาเล่าให้ คนในแถวบ้านกวางนะเขา ก็คิดว่าเราแบบมโนนะมโนคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับนะ ทีนี้ก็มาวิเคราะห์กันดูครับว่าเป็นอะไรนะอย่างที่ผมบอกครับถ้าเป็นสมัยนี้มันอาจจะถูกคิดไปถึงอุปกรณ์เครื่องเล่นอิเล็กทรอนิกส์นะ หรือว่าอะไร บอลลูนนะ แต่บอลลูนนี่ตัดออกไปเลยครับเพราะมันอยู่ในสวนยางนะไม่มีบอลลูนที่ไหนมาลอยในสวนยางนะ นั่นถ้ามันลอยอยู่ด้านบนนะสักเรื่องหนึ่งอันนี้มันลอยอยู่ในป่ายางเลยครับในสวนยางเลย คือลักษณะที่เรามองเห็นนะมันจะวาบ วาบ เป็นจังหวะนะเป็นจังหวะ แต่แสงไอ้นึกถึงแสงหิ่งห้อยเลยนะมันเหมือนแสงหิ่งห้อยจริงๆแต่หิ่งห้อยตัวใหญ่นะ ถ้าเป็นหิ่งห้อยมันต้องใหญ่มากนะตัวเท่าแมว <laughs> ผมว่านะ ทีนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ พอมาเล่าให้คนบ้านคนแถวบ้านฟังเขาก็หาว่าเรามโนอีกนะครับนั่นแหละครับ ก็คือเรื่องราวนะ ก็ หลายท่านก็อาจจะคิด ไปแล้วแหละครับว่าน่าจะเป็นอะไรนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่างน้อยถ้าเป็นผีก็กระสือถูกไหมครับ แต่พวกผมก็ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจมันคืออะไรนะครับ มันก็บอกไม่ได้นะไอ้แสงเขียวๆวาบๆนั่นนะ แล้ว พี่น้องล่ะครับเคยเห็นกันหรือเปล่านะแสงแปลกๆอย่างนี้ครับนะ คือถ้าเป็นสมัยนี้อย่างที่ผมบอกนะก็อาจจะถูกตีความหมายว่าเป็น พวก เครื่องเล่นนะเครื่องเล่นพวกอะไรอย่างโน้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนโน้นเนี่ยก็นะไม่รู้จะเป็นเครื่องเล่นอะไรนะมันไม่มีนะครับแต่พี่น้องท่านใดเคยเห็นนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันได้นะครับ ขอขอบคุณครับมืดเลยตอนนี้มองไม่เห็น มองไม่เห็นหน้าแล้ว มืดแล้ว โอเคครับไว้พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปนะแล้วก็ playlist ต่อไปนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ playlist นี้เรื่องเล่าคนชาวสวนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ไหมมองไม่เห็นหน้าแล้วครับ <laughs> พบกันใหม่ดีกว่า คลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้ยมืดแล้ว ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับรับรองสนุกครับ